ถ้าลูกค้ามีการเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวระบบเครื่องเสียงนะครับพูดภาษาบ้านๆง่ายๆนะครับคือสาธิตวิธีการลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใบเสร็จนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงรถครอบครัวดีกว่า หลายคนแน่นอนครับพูดถึงรถครอบครัวก็ต้องเป็นรถตู้ และรถตู้ก็คืออะไร Alphard หรือจะเรียกว่า Alphard ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ Vellfire เราจะมาดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะสองรุ่นนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมาเยือนถึงที่นี่เลยนะครับ Car Loft บนถนนศรีนครินทร์นะครับพิกัดอยู่ตรงข้างกับโตโยต้าชัวร์กรุงไทยนั่นเอง ถ้ามาจากพระรามเก้าเนี่ยมาจะถึงก่อนซีคอนนะครับที่นี่ Car Loft และ Toyota Alphard หรือ Vellfire นะครับ ผมจะไม่พูดเองละกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะให้คุณแม็กน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะฮะ ปกติจะขายฟอร์ดด้วย แต่ตอนนี้มาขายรถนำเข้าด้วย สอง แบรนด์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณแม็กกันดีกว่า
สวัสดีครับผมแม็กนะครับผมเป็นผู้จัดการทีมขายพิเศษนะครับประจำที่ Car Loft ศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับวันนี้ผมก็จะพาลูกค้าทุกท่านเนี่ยมารับชมกับรถยนต์ Alphard และ Vellfire นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นบนท้องถนนนะครับรถสองรุ่นนี้นะครับมีกี่รุ่นมีกี่สเปคนะครับและก็แตกต่างกันตรงไหนนะครับลองสังเกตที่ด้านหลังผมนะครับทั้งสองรุ่นคือ Alphard และ Vellfire นะครับ Alphard และ Vellfire เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาคือแค่ให้ลูกค้าเลือกนะครับในส่วนของสเปคนะครับว่าลูกค้าเนี่ยชอบหน้าตาแบบไหนซึ่งสเปคทั้งสองรุ่นนี้เหมือนกันหมดนะครับต่างแค่ในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนนะครับก็คือระบบที่เป็นเบนซินนะครับก็คือน้ำมันล้วนๆนะครับและก็ระบบที่เป็นไฮบริดนะครับ อี โฟร์ นะครับก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อต่างกันแค่นั้นนะครับแต่หน้าตาเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าชอบว่าลูกค้าจะชอบในส่วนของหน้าตาตัวไหนนะครับผมลองสังเกตด้านหลังได้นะฮะฮะ ที่ผมชี้ไปตรงนี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัว Vellfire นะครับ Vellfire นะครับ ด้านนี้คือ Alphard นะครับส่วนคันดำที่เห็นอีกคันหนึ่งเดี๋ยวแถมให้นะครับคันดำก็คือตัว Vellfire เหมือนกันนะครับแต่เป็นในส่วนของรุ่นท็อปของ Vellfire นะครับสังเกตว่าเขาจะไม่เหมือนกันแค่ในส่วนของตัวถ้ามองจริงๆแล้วไฟหน้าครับเห็นไหมครับจะมีลูกแก้วสามดวงกับลูกแก้วสองดวงเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันอันนี้ก็คือที่ลูกค้าเห็นบ่อยๆนะครับก็คือ Alphard นะครับตัวนี้หน้าตาก็จะไม่เหมือนกับตัว Vellfire นะครับแยกกันเลยอยู่ที่ลูกค้าชอบกระจังหน้าแบบไหนชอบดีไซน์แบบไหนมากกว่ากันซึ่งถามว่ามีชุดแต่งให้ใส่เพิ่มอีกก็มีนะครับแต่นี่คือเราให้ดูแค่ในส่วนของรถเดิมๆทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปพบตัว Alphard เอส ซี Package ก่อนนะครับซึ่งเป็นรถยอดนิยมที่ขายดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเชิญรับชมครับ ครับแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในรุ่นของ เอส ซี Package นะครับก็คือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับของตัว Alphard นะครับ เอส ซี Package ตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ไฮบริดนะครับเดี๋ยวไฮบริดเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงเราสังเกตตรงไหนนะครับเวลาที่เขาขี่มาบนท้องถนนเนี่ยด้านหน้าก่อนนะครับโลโก้เนี่ยจะไม่ใช่ในส่วนของตัวสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเหมือนที่เราเคยเห็นอยู่แล้วนะครับจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะครับส่วนเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับให้แรงม้าที่ หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมตัวนี้นะครับ ตัว Alphard ตัวนี้นะฮะส่วนไฟหน้าเนี่ยสังเกตนะครับว่าเขาจะไม่มีลูกแก้วสองดวงเหมือนตัวรุ่น X หรือรุ่นที่เป็นรุ่นรองนะครับจะมีลูกแก้วทั้งหมดสามลูกนะครับตัวนี้เนี่ยควบคุมในส่วนของตัวระบบ high beam นะครับคือเปิดเขาเรียกว่ามีการเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับในระยะที่เจ็ดร้อยเมตรเนี่ยสมมุติว่าไม่มีรถคันไหนวิ่งสวนมานะครับระบบจะเปิดไฟสูงให้เองนะครับในกรณีที่แสงน้อยนะครับแต่เมื่อมีรถวิ่งผ่านเข้ามาเนี่ยระบบก็จะทำการปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับเป็นไฟปกติเลนส์โปรเจคเตอร์เล็กๆตรงนี้ครับตัวคืออะไรตัวนี้ก็คือว่าเวลาที่เราขับรถนะครับในมุมโค้งซึ่งเป็นมุมอับนะครับตัวนี้จะทำการหมุนตามองศาที่ลูกค้าขับรถนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับจะมีตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์นะครับเป็นตัว Alphard สองพันยี่สิบ นะครับจะมีระบบก็คือถ้าเป็นเราเราเรียกกันให้เข้าใจง่ายๆคือช่วยเบรกนั่นเองนะครับก็คือการชะลอเบรกช่วยเบรกในความเร็วที่ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็มาถึงที่ด้านข้างนะครับตัว เอส ซี Package นะครับก็คือเป็นตัวน้ำมันเบนซินล้วนๆนะครับไม่มีไฮบริดล้อนะครับถ้าเราสังเกตนะครับล้อจะเป็นลายนี้นะครับในส่วนของ สองพันยี่สิบ นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับจริงๆแล้วล้อเนี่ยจะมีขอบถ้าเป็น Alphard Vellfire เลยนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวน้ำมันเนี่ยก็คือตัว เอส ซี นะครับตัวนี้จะเป็นล้อ สิบแปด นะครับขนาดยาง สองสามห้า ห้าสิบ นะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อไม่ได้เหมือนในส่วนของตัวไฮบริด ครับแล้วก็มามาถึงในเรื่องของตัวด้านท้ายรถนะครับของ Toyota Alphard และ Vellfire สองพันยี่สิบ นะครับสิ่งที่เขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวรุ่นก่อนนะครับ ก็คือกล้องตัวนี้ครับซึ่งตอนนี้มันติดฟิล์มก็ก็จะเห็นลางๆครับมีกล้องอยู่นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรนะครับคนที่ใช้ Alphard และ Vellfire ส่วนมากก็จะมีจอกลางใช่ไหมครับจอกลางเนี่ยคือไว้ดูเพื่อความบันเทิงดูหนังดูอะไรเวลาเดินทางนะครับทีนี้การเปิดจอกลางขึ้นมาแล้วเนี่ยคนขับจะมองไม่เห็นในส่วนของกระจกเพราะจอกลางเนี่ยบังทำให้มองไม่เห็นว่ามีรถมาด้านท้ายหรืออะไรยังไงเวลาจะถอยจอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกล้องตัวนี้ก็เลยเป็นการจับภาพจากด้านหลังนะครับเสมือนจริงนะครับแสดงผลตรงหน้ากระจกตัวนั้นนะครับผมนี่ก็คือข้อดีของของมันเลยนะครับแล้วก็ประตูนะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับแต่ไฟฟ้าคือเราต้องเปิดจากด้านคนขับนะครับคือปกติแล้วลูกค้าที่ใช้ Alphard Vellfire ส่วนมากร้อยละเจ็ดสิบเลยนะครับก็จะมีคนที่ขับรถให้เป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยนะครับคือเวลาที่จะเปิดประตูเนี่ยเขาจะมีปุ่มกดจากด้านคนขับกดปุ๊บประตูมันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเรามายืนเปิดด้านหลังเนี่ยเราก็ต้องใช้แรงดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับจริงๆการติดตั้งเนี่ยเราเราสามารถติดตั้งตรงนี้ได้นะครับเพิ่มเป็นตัวฝาท้ายอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับสามารถกดแล้วก็ขึ้นได้เลยผมจะพาไปดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับท้ายๆคลิปเนาะแล้วก็พอเราเปิดมานะครับเราจะเห็นด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับครับแล้วก็มาส่วนด้านเบาะท้ายนะครับเบาะท้ายเนี่ยมีทั้งหมดสามแถวนะครับแถวคนขับแถวคนนั่งแถวที่สองและแถวที่สามนะครับทีนี้แถวที่สามเนี่ยตัว Alphard และ Vellfire นะครับสามารถทำเป็นที่เก็บสัมภาระได้นะครับพับเบาะตัวนี้นะครับเราต้องเลื่อนนะครับในส่วนของลูกศรนะครับให้ตรงก่อนนะครับจะมีตรงนี้นะฮะอ่ะให้ตรงปุ๊บ อ่ะจะมีล็อกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทำการดึงเบอร์ที่สองเบอร์นี้นะครับ พับแล้วก็ยกนะครับ นะฮะคนตัวเล็กๆหรือผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถยกได้นะครับทีนี้จะมีตรงนี้คืออะไรนะครับเอามือหนีบมานะครับเพื่อเอามา ล็อก กับตรงนี้ นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีหน้าที่อะไรล็อกกับตรงนี้แค่นั้นนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับของ Alphard นะครับว่ามันเป็นรถที่นั่งสบายแค่ไหนกันก่อนนะครับจริงๆแล้วการที่นั่งสบายเนี่ยหลักๆคือมาจากช่วงล่างด้วยนะครับช่วงล่างของตัว Alphard เป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังก็คือเป็น Double Wishbone นะครับก็คือทำให้มีการขับรถเนี่ยล้อมันแยกอิสระจากกันนะครับทำให้เวลาเราขับแล้วมันสามารถนุ่มนวลมากกว่ารถปกติและรถตู้ทั่วไปรถตู้ทั่วไปทำไมที่เราเคยนั่งอย่างอย่างรถตู้ที่เป็นตัวโตโยต้าตัวเริ่มทำไมถึงถึงนั่งไม่สะดวกสบายเหมือน Alphard ง่ายๆนะครับคือการวางเบาะนะครับตั้งแต่คนขับถึงคนนั่งนะครับสังเกตดูตัวนี้ก็ได้ครับนะฮะปกติรถตู้ที่เป็นรถตู้โดยสารทั่วไปนะครับ เบาะคนขับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงแทบจะถึงขาเราอยู่ตรงล้อเลยถูกไหมครับแต่ตอนนี้คือเขาขยับเบาะนะครับลงไปให้ลึกกว่าเดิมนะครับลึกลงกว่าเดิมเพื่อเวลาขับเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลมากขึ้นและ balance รถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในรถนะครับของรุ่น Alphard ที่เป็น SC นะครับผม มาถึงในห้องโดยสารของคนขับนะครับ Alphard นะครับก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key แบบนี้ให้นะครับผมคือเวลาที่เราขึ้นรถเนี่ยเราไม่ต้องหยิบกุญแจมาแล้วกดเปิดรถเลยก็แล้วแต่แต่มันมันก็มีฟังก์ชันให้ใช้นะครับเห็นไหมครับมีล็อกมีเปิดมีเซตเปิดประตูด้านข้างนะครับซ้ายขวาด้วยรีโมทตัวนี้ก็ได้เปิดด้านท้ายก็ได้นะครับถ้าหยิบมาแต่ปกติแล้วก็จะเก็บไว้ในเสื้อหรือกระเป๋าของลูกค้านะครับทีนี้ที่เราเปิดมาเห็นอย่างแรกเราจะเห็นตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้มีคำว่าเซตมีคำว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับซึ่งรถ Alphard เนี่ยก็อาจจะมีทั้งลูกค้าที่ซื้อไปคืออาจจะขับเองและจ้างคนขับนะครับสมมุติว่าลูกค้าเป็นคนขับเองลูกค้าเมมไว้เบอร์หนึ่งนะครับคนขับรถเรานะครับสมมติภรรยาเมมไว้เบอร์ที่สองเนาะอ่าคนที่สามคือเป็นในส่วนของตัวคนขับรถเราที่เราจ้างมาอย่างเงี้ยครับเขาเมมไว้เลยเราเมมไว้เรียบร้อยครับทั้งพวงมาลัยทั้งในส่วนของตัวเบาะเราขึ้นมาบนรถเนี่ยเมื่อเรากดสตาร์ทนะครับสังเกตเบาะนะครับเห็นไหมครับเบาะจะค่อยๆเลื่อนเข้าเองนะครับเห็นไหมฮะเลื่อนเข้าเองตามที่เราได้เซตไว้ตอนแรกลูกค้าจะเซตไว้สูงต่ำระดับไหนก็แล้วแต่นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะสามารถขึ้นรถมาแล้วขับได้เลยไม่ต้องไปคอยปรับเบาะปรับกระจกข้างอะไรใหม่พวกนี้นะครับเมื่อเราดับเครื่องนะครับสมมุติเราดับนะครับเบาะก็จะถอยให้นะครับเพื่อให้ลูกค้าลงรถได้สะดวกนะครับไม่ต้องติดพวงมาลัยนะครับทีนี้เรามาส่วนของตัวพวงมาลัยตรงนี้นะครับพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยของเขาเป็นยังไงนะครับเป็นหนังนะครับหนังแบบ Nappa เลยครับตัวนี้คือหนังจากญี่ปุ่นเลยหนังแท้ของเขาเลยนะครับมีปุ่มฟังก์ชันใช้งานอะไรบ้างนะครับมีการรับโทรศัพท์นะครับการระบบออกเตือนออกนอกเลนนะครับตัวนี้ก็สามารถลูกค้าสามารถเปิดปิดได้เตือนออกนอกเลนยังไงคือ เวลาที่เราขับรถเนี่ยถ้าลูกค้ามีการเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบตัวนี้นะครับจะสั่นที่พวงมาลัยเรานะครับสั่นแล้วก็ดึงกลับมาให้อยู่ตรงช่องการจราจรเหมือนเดิมแต่ระบบนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อที่ที่มีเส้นเส้นปลุตามถนนนะครับถ้าไม่มีเส้นเป็นถนนลูกรังเป็นอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็กระจกที่ผมได้บอกไปแล้วเบื้องต้นเนาะว่าเป็นยังไงทำงานแบบแบบไหนนะครับตรงนี้ มาถึงปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มนี้คืออะไรนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบนะครับอุ่นพวงมาลัยนะครับซึ่งถามว่าบ้านเราได้ใช้ไหม น่าจะไม่ได้ใช้ครับร้อนขนาดนี้ครับแทบไหม้นะฮะตัวนี้นะครับอุ่นพวงมาลัยไม่ได้ใช้เลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบไฟออโต้นะครับผมตัวนี้ ถ้าลูกค้ามีการเปิดไว้นะครับการทำงานระบบลำแสง high beam ต่างๆก็จะมีการปรับออโต้ให้เองอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าไฟหน้าเขาสามารถเปิดและปิดเองได้อัตโนมัติในระยะที่เจ็ดร้อยเมตรนะครับตัวนี้คือถ้ามุดขับไปแล้วตัววัดแสงตรงนี้นะครับจะมีกล้องวัดแสงนะครับถ้าวัดแล้วว่าไม่มีแสงเข้ามากระทบเนี่ยเขาก็จะมีการตบไฟสูงให้เราเองอัตโนมัติที่ผมนั่งอยู่ครับมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้สังเกตว่าช่องเก็บของก่อนนะครับที่ใกล้ๆมือผมเลยช่องเก็บของสามารถเปิดได้สองฝั่งนะครับของผมอยู่ฝั่งนี้ผมก็จะเปิดฝั่งนี้ได้นะครับแต่ถ้าอยู่ฝั่งนึงอะ นี่ฝั่งนี้ก็เปิดอย่างนี้นะครับมันเปิดได้ได้สองฝั่งนะครับจะหยิบของเผื่อคนขับไม่ว่างหยิบนะครับเปิดหยิบได้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นที่อ่ะ วางแก้วน้ำนะครับตัวนี้ตรงนี้ก็ยังวางแก้วน้ำเหมือนเดิมครับ เหมือนเหมือนของคุ้นๆไหมครับ Toyota Vios ใช่ไหมจะมีตรงนี้ให้นะครับ Toyota มีให้ทุกรุ่นนะครับเห็นไหมครับยังมีที่วางแก้วน้ำอยู่นะครับใกล้ๆกับแอร์จอนะครับจอตัวนี้เนี่ยของของตัวเขาเรียกว่า Alphard และ Vellfire สองพันยี่สิบเนี่ยจะมีภาษาอังกฤษให้แล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับต้องติดจอตั้งเพิ่มเองสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับ เห็นไหมฮะ L R คืออะไรเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือเบาะร้อนเย็นนะครับของฝั่งคนขับและคนนั่งถามว่าบ้านเราน่าจะไม่ได้ใช้อะเบาะร้อนไม่รู้ไปใช้ที่ไหนนะเนี่ยครับมันจะมีเบาะให้เลือกนะครับเบาะร้อนเย็นนะครับจะมีตัวตัวเป่าแอร์อยู่ด้านล่างเดี๋ยวเข้าไปด้านหลังอาจจะเห็นครับว่ามันมีตัวเป่าแอร์อยู่ด้านด้านหลังนะครับนี่ก็เป็น Air Flow นะครับสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับในส่วนของตัว Alphard และ Alphard เนี่ยรุ่นนี้เขามีส่วนตัว Airbag ทั้งหมดเนี่ยก็คือเก้าลูกนะครับเอาง่ายๆคือเป็น Airbag รอบคันนะครับแล้วก็กระจกเขาจะมีแบบนี้มาให้ครับจากญี่ปุ่นเลยนะไม่ได้ติดเพิ่มนะไอ้สีฟ้าเนี่ย สีฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ใช่แบบกระจกแบบ เป็นคาดดำแบบที่เราเห็นนะอันนี้คือเป็นตัวกรอง ยู วี นะครับรังสี ยู วี นะครับผมซึ่งจะติดมาให้จากโรงงานไม่ได้ติดเพิ่มนะครับผมคอนโซลหน้านะครับเน้นความหรูหราครับก็ยังเป็นหนังอยู่ไหมครับเอามือจิ้มดูเป็นหนังนะครับข้อดีคือทำให้เวลาเราจอดรถตากแดดแล้วมันไม่ร้อนนะครับขึ้นมาบนรถนะครับไม่เหมือนแบบที่เป็นแบบคอนโซลพลาสติกทั่วไปนะครับคือก็หรูหราสมราคาของเขานั่นเองนะครับผมรุ่นนี้ก็มีระบบเขาเรียกว่าคล้ายๆอ่าผมจะเรียกว่า Adaptive Cruise Control แล้วกันนะครับหรือบางที่ก็เรียกว่า Radar Control คือเอาง่ายๆเราขับ Alphard ไปเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะครับเป็นการวัดระยะห่างจากคันหน้าสมมุติเราตั้งความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเมื่อมีรถ เข้ามาในช่องจราจรของเราด้วยความเร็วที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับรถเราก็จะห่างจากเขาเนี่ย ตามระยะที่เราตั้งไว้นะครับ พูดภาษาบ้านๆง่ายๆนะครับ คือว่าเราขับ Alphard เราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ รถสามารถรักษาระยะห่างให้เราเองพร้อมกับมีระบบช่วยเบรกให้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้มีปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เหมือนปุ่มไม่ใช่ปุ่ม landing เครื่องบินนะ นี่คือ เปิดประตูปิดประตูด้านซ้ายด้านขวานะครับ เปิดปิดกดกดปิดได้เลยนะครับ Open Close อย่างเงี้ยมีให้เลือกเลยลูกค้ากดสามารถสั่งงานตรงนี้ได้นะครับ เปิดปิดให้ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เปิด Moon Roof Sun Roof นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้มันจะเปิดเปิดไม่ได้นะ มันแค่กระดกขึ้นนะครับ มันไม่ใช่เปิดรูดหมดเหมือนด้านหลังนะครับ คือแค่กระดกขึ้นปกตินะครับผมแค่ระบายอากาศเท่านั้นนะฮะ ทีนี้ไปดูของส่วนห้องโดยสารนะครับ ที่หลายคนมองว่ามันคือเครื่องบินชั้น First Class เลยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ นะครับ ประตูนะครับเป็นประตูสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ พร้อมระบบกันหนีบนะครับ สมมติมันจะเข้ามาแล้วมีลูกเราวิ่งขึ้นมาพอดีนะครับ มันก็จะช่วย save ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงเบาะตรงนี้นะฮะสบายที่สุดแล้วนะครับ เราเปิดลงมาเนี่ยเป็นที่วางแก้วน้ำใช่ไหมครับ สมมุติเราจะกินกินข้าวกินอาหารด้วยนะครับ เราดึงตรงนี้ขึ้นมาอีกใช้มือดึงนะครับ อ่ะขึ้นมา จะมีตรงนี้ให้อีกนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไว้วางมือถือนะครับ หรือแก้วน้ำเวลาเราไป นั่งไปสัมมนาต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วนะครับ นะฮะก็จะเป็นตรงนี้สะดวกสบายมากขึ้นหรูหราด้วยครับ เหมือนเหมือนนั่งใน First Class เลยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีเก็บก็ง่ายๆครับ ช่องพวกนี้เห็นไหมครับ ช่องตัวนี้นะครับ มันทำให้เบาะคนขับเนี่ยทำให้ร้อนหรือเย็นก็ได้นะครับ แต่บ้านเราก็น่าจะใช้แบบเย็นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้แบบเป็นเบาะร้อน ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือการปรับเบาะนะครับ ปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังก็แล้วแต่ สมมุติคนขับ Alphard นั่ง Alphard ผู้บริหารก็จะนั่ง ให้มันแบบขาประมาณนี้ไกลๆนั่งสบายๆใช่ไหมครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ เรากดปุ่มนะครับอ่ะด้านล่างก่อนเป็นตัวปรับด้านข้างล่างด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่ผมจะจะนอนหรืออะไรเงี้ยผมนั่งไกลๆนะครับอ่ะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับตรงหัวเบาะ สังเกตว่ารุ่นนี้เบาะเขาจะเป็นเบาะที่เรียกว่าคนไทยเรียกเบาะมิกกี้เมาส์กี้เมาส์เป็นยังไงครับมีหูอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีหูนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ให้เข้ากับสรีระหัวเราได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้สบายนะครับ เอาง่ายคือนั่งนี่คือหลับอย่างเดียวครับ ไม่มีตื่นแน่นอนรุ่นนี้หลับไม่ตื่นนะครับ หลับอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าจะมีไฟนะครับ ไฟอ่านหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ ไฟอ่านหนังสือให้นะครับ เผื่อในกรณีที่ขับรถไปทำงานหรือตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟอ่านหนังสือให้เหมือนกันนะครับ มีให้ทั้งหมดเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นจอกลางที่ผมบอก เมื่อเราเอาจอกลางลงมาดูแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีรูปแบบให้ผมนั่งรัดเข็มขัดนิรภัยนะ เห็นไหมครับ เปิดขึ้นมา ถ้าจอกลางนี้เปิดขึ้นมาปุ๊บ คนขับก็จะมองไม่เห็นในส่วนของตัวกระจกด้านหลังแล้วครับ เขาก็เลยมีกล้องแบบที่ผมบอกมานะครับ ทีนี้ด้านหน้าผมก็จะมีเนี่ยครับ เห็นไหมช่องเก็บของเก็บอะไรได้เหมือนกันนะครับ จริงๆตัว สามจุดห้า เอส ซี Run นะครับ ตัวนั้นก็จะแพงกว่านะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบตู้เย็นเลยนะ ตรงนี้ก็เก็บของเก็บอะไรปกตินะครับ วิธีการลงรถนะครับ คนที่ซื้อ Alphard แล้วส่วนมากก็จะเป็นรถครอบครัวนะครับ อาจจะมีพ่อแม่ผู้สูงอายุนะครับ ผมยกตัวอย่างรถสูงๆบางรุ่นที่ไม่ใช่รถตู้นะครับ เป็น เอส ยู วี หรือ พี พี วี ก็แล้วแต่ การขึ้นลงก็จะลำบากนะครับสำหรับพ่อแม่เราที่สูงอายุแล้วนะครับ ทีนี้การขึ้นลงรถรุ่นนี้มันสบายตรงไหนครับ จริงๆมันจะมีเบาะอีกแบบนึงด้วย เป็นเบาะแบบลิฟต์นะครับ ซึ่งซึ่งเบาะมันจะลงไปพาลงไปข้างล่างเลยนะครับสาธิตวิธีการลงนะครับ วิธีลงนะครับ ก็บางทีก็เดินหน้ามาอย่างนี้นะครับใช่ไหมครับเขาจะมีเสาตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ปกติแล้วมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมให้จับตรงนี้ใช่ไหมครับ รุ่นอื่นใช่ไหมอันนี้คือจับแบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็ลงสามารถสามารถลงได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจริงๆถ้าเป็นที่จับอย่างเงี้ย <laughs> ผมไม่รู้จะลงยังไงนะ จะไม่รู้จะโหนลงอย่างนี้หรือเปล่า แต่อย่างนี้คือเราจับแค่นี้นะครับ แล้วก็พลิกตัวลงแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะง่ายสะดวกสบาย วิธีการเข้าไปเบาะที่สามของ Alphard คือ Alphard มันก็มีอีกแถวใช่ไหมครับ วิธีขึ้นอ่ะนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะนะนะครับ ทีนี้ผมมาเข้าที่แถวสามตรงนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าผมนั่งได้สบายมากเลยนะครับ ทั้งที่แถวหน้าเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ปรับเบาะเดิมนะ เบาะเดิมยังนั่งได้สะดวกสบายเหมือนเดิม ยกขาได้เหมือนเดิมนะครับ แถวแถวเนี้ยผมก็ยกขาได้เหมือนเดิมนะครับ เบาะสามารถเอนได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เอนไปจนนอนหลับไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะ ถ้าเอนอย่างนี้คือต้องเปิดฝาตู้เลยนะครับ แต่ปกติแล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็คือคือเอนได้สบายเหมือนกันเวลานั่งไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ไม่แพ้เบาะตรงนี้เลย แค่ตรงนี้มันได้เปรียบที่ว่ามีเบาะมิกกี้เมาส์ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็สามารถปรับให้ขายกขึ้นได้นะครับ ก็อ่ะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้สมมุติคนคนนั่งข้างหลังเนี่ยเกิดว่าเหมือนนั่งไม่อยากเห็นแสงเห็นเดือนตะวันแล้วก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีม่านตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ม่านตัวนี้นะครับ ก็คือไว้ปิดแสงนะครับ ผมบังแสง คือตรงนี้มันสะดวกสบายมากนะ มันเหมาะกับรถที่เป็นลูกค้าที่ที่มองว่าครอบครัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ภายในตรงนี้ให้จบ ยังไม่จบนะครับเนี่ยผมคิดว่าจะจบแล้วนะ ด้านในมีอะไรอีกบนหัวครับ e-nano ครับ ก็คือเครื่องฟอกอากาศนั่นเองนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับนะครับ เห็นไหมครับ ไอช่องช่องเนี้ยนะครับ ก็คือตรงนี้ทำให้อากาศในรถเนี่ยบริสุทธิ์สดชื่นอยู่เสมอนะครับ เหมือนกับเรามีเครื่องติดตั้งฟอกอากาศไว้ในรถเลยนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ ให้ สิบเจ็ด ตัวนะครับ สิบเจ็ด ตัวนะครับ เหมือนเราอยู่ในโรงหนัง home theater ดีๆ นี่เองนะครับ รถรถรุ่นนี้นะครับ ทีนี้การปรับแอร์ปรับอะไรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนขับไม่ว่างปรับขับรถอย่างเดียวเราอยากจะปรับได้ไหม แล้วก็ปรับเองได้นะครับ ด้านบนเห็นไหมครับระบบสตาร์ทรถแล้วนะครับ ระบบเห็นไหมครับ color นะครับนะมี room มี color คืออะไรนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเลือกเห็นไหมครับ เลือกได้เลยอ่ะเปลี่ยนสีสีเห็นไหมครับ ลองดูที่สีนะครับ อันนี้สีชมพูเนาะผมเปลี่ยนไปเรื่อย สีม่วงเห็นไหมครับ สีน้ำเงิน เห็นไหมครับเขามีทั้งหมดให้ สิบหก สีนะครับ เลือกคืออาจจะไว้ เป็นอรรถรสในการดูหนังฟังเพลงการเดินทางที่ ที่เขาเรียกว่าให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ เหมือนรถตู้ วี ไอ พี ทั่วไปนะครับ ให้โลกเป็นสีชมพูนะแบบเป็นสีนี้ครับสำหรับที่ผมจะบอกว่าจะมารีวิวในส่วนของรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น X Hybrid ให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ รุ่น X Hybrid คือยังไงนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ นะครับของ Toyota นะครับ ถามว่ารุ่นนี้เนี่ยลองดูสังเกตดูหน้าตาครับ มันก็ไม่เจาะจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ผิดปกติไปจากตัว SC นะครับหรือตัวท็อปตรงไหนเลยนะครับ สังเกตว่า หนึ่ง ที่มันหายไปเลนโปรเจคเตอร์มีแค่ สอง หลอดนะครับเห็นไหมครับลูกแก้วมีแค่ สอง ดวงนะครับ อีกเลนตัวหนึ่งที่เป็นเลนเลี้ยวเนี่ยเวลาที่ไฟเลี้ยวตามก็ไม่มีแล้วนะครับผม ไฮบริดเห็นไหมครับที่ผมบอก โลโก้เป็นสีน้ำเงิน หรืออาจจะมองเป็นสีฟ้าก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ให้เห็นไหมครับ ส่วนกระจังหน้าอะไรก็ คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมาก ที่สำคัญเลยนะครับ ต่างกันตรงไหนด้านข้างเห็นไหมครับ ยางนะครับเป็นล้อขอบ สิบหก เห็นไหมครับล้อขอบ สิบหก และยางโยโกฮาม่าชุดนี้มาให้นะครับ เห็นไหมครับโยโกฮาม่าตัวนี้นะครับ Blue Earth นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ Blue Earth เรื่องของความนุ่มเงียบนุ่มนวลสเปคล้ออาจจะดูไม่ค่อยสวยสำหรับลูกค้าที่มองทั่วไปนะถามว่าเราก็อาจไปเปลี่ยนเป็นขอบ สิบหก เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าเลือกลายใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูของเรามีร้านแอสเซนต์นะครับก็คือเป็นร้านชุดแต่งของเราเนี่ยแหละครับที่บริษัทเราขึ้นมาเองนะครับเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าได้ที่นี่ตั้งแต่วันรับรถเลยนะครับข้อดีของยางตัวนี้มันนุ่มครับคือขอบ สิบหก ด้วยหน้ายางเนี่ยครับที่สูงขึ้นนะครับตัวก่อนเนี่ยเป็นขอบ สิบแปด นะครับหน้ายางก็จะเล็กๆหน่อยเอาภาษาบ้านๆเล็กๆหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้มันสูงมันก็จะมีความนุ่มมากกว่าเดิม ทีนี้พอเรามาดูในรถเนี่ย Car Loft นะครับของเรานะครับขายราคาเพียง สองจุดเก้าเก้า ล้านนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับนะตอนนี้นะครับมาดูข้างในมันต่างตรงไหนนะครับเราขึ้นมาก็เจอละเบาะนะครับเป็นสี สีแบบครีมครีมเป็นเบาะผ้านะครับนะเป็นเบาะผ้า ถามว่าลูกค้าบางท่านก็ชอบในส่วนของตัวเบาะผ้าเพราะมีความนุ่มนวลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทีนี้แล้วการที่เรียกว่าเป็นรถครอบครัวไปแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งลูกเล็กอะไรก็แล้วแต่มีสัตว์เลี้ยงหรือก็แล้วแต่นะครับ บางท่านก็อยากให้เป็นเบาะหนังทางเราก็สามารถทำให้ได้นะครับ หน้าจออะไรอ่ะเห็นไหมครับมีเหมือนกันนะครับมีให้เหมือนกันนะครับตัว moonroof มีให้เหมือนกัน เพียงแค่เบาะเนี่ยไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้าที่ผมปรับเหมือนคันเมื่อกี้เห็นไหมครับตัวนั้นคือตัวท็อปเป็นเบาะไฟฟ้า อันนี้คือเป็นแบบ manual นะครับก็คือขึ้นมานั่งแล้ว ถามว่ามานั่งสบายเหมือนกันไหมมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แค่ไม่มีส่วนตัวหนึ่งเบาะมิกกี้เมาส์สองไม่มีตัวสวิตช์ที่ปรับปรับอะไรขึ้นพวกนี้นะครับ เราต้องใช้เป็นแบบแบบอัตโนมือนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะครับ ปรับแบบนี้เอานะครับ มีที่ปรับให้นะครับ ปรับเบาะปรับอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีให้เลือกตรงนี้เองนะครับ แต่ว่าไอ้นาโนอะไรก็ยังมีอยู่นะครับ ระบบฟอกอากาศมีใน Alphard ให้ทุกรุ่น ก็คุ้มค่านะครับ กับการที่เราเลือกรถที่อยากให้มันนั่งสบายไปไหนไกลๆ เป็นตัวเลือกเริ่มต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มองนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าคันนี้ยังไม่พี่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยชอบในส่วนของสไตล์แบบนี้นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า Car Loft เนี่ยเขามี รถทั้งที่เป็นตัวเริ่มตัวกลางและตัวท็อปให้ลูกค้าได้เลือกนะครับให้เลือกเยอะขึ้น มาถึงคันนี้ครับอ่ะคันนี้ ก็รอส่งมอบเหมือนกันนะครับคันนี้ติดตั้งในส่วนของตัวประตูท้ายไฟฟ้าแล้วเป็น e hybrid เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น hybrid ขับเคลื่อนสี่ล้อติดตั้งยังไง เห็นไหมครับคันนี้คือ ขึ้นเองนะครับ คือเป็นตัวรองแต่ตัว SC เนี่ยยังไม่มีนะแต่ว่าเนี่ยครับมีการติดตั้งเพิ่มนะครับเห็นไหมครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับติดให้ลูกค้านะครับติดตั้งเพิ่มเพื่อให้ประตูเป็นประตูไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว S นะครับแปลกตามาอย่างหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ล้อนะครับเห็นไหมครับล้อเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับเอาง่ายเราเรียงไปเลยครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวล้อขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยางโยโกฮาม่าเหมือนเดิมนะครับ Blue Earth นะฮะตัวนี้ตัว S เห็นไหมครับด้านหน้าเหมือนกันไหมกับคันที่ผมรีวิวเมื่อกี้ก็เหมือนกันต่างแค่ในส่วนของตัวเรื่องของภายในนะครับที่เป็นเบาะแบบสีดำนะครับก็ราคาเพิ่มมาอีกไม่เยอะนะครับผมตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับเป็นรุ่น S นะครับเป็นภายในสีดำนะครับจะเริ่มดู สบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับรถสีดำถามว่ารุ่นนี้เนี่ยก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่ามากๆนะครับของ Car Loft เราเนี่ยเอาง่ายๆคือเรามีรถทุกรุ่นเริ่มกลางท็อปให้ลูกค้าเลือกนะครับอย่างตัวท็อปเนี่ยของเราก็แค่ สามจุดห้าเก้า นะครับถ้าเป็นตัวของ จี เอฟ Hybrid นะครับแต่ถ้าเป็น เอส ซี Package ของเราเนี่ยเพียง สามจุดสี่เก้า เท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อผมเข้ามาในเพจหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้หรือเบอร์โทรได้นะครับหรือที่ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยเนี่ยมีรถให้ทดลองขับปกติแล้วผู้นำเข้ารถอิสระนะครับการที่จะให้มีรถ test ลูกค้าส่วนมากไม่ค่อยได้ test ครับมาถึงซื้อเลยนะครับก็เราก็มีโอกาสให้ลูกค้าได้ตัดสินใจนะครับว่าเราจะให้โชว์รูมเราบริการหรือเปล่านะครับแล้วก็ของเราเนี่ยยังมีเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับศูนย์ซ่อมนะครับเป็นซูเปอร์คาร์ด้วยครับเรารับซ่อมซูเปอร์คาร์ด้วยนะครับคือเราก็จะขายในส่วนของซูเปอร์คาร์ทั้ง Porsche เราจะขายหมดทั้ง Corvette Mustang ก็แล้วแต่นะครับเรามีศูนย์ซ่อมก็คือ Elite Supercar เรายังมีเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังแล้วก็ Ascent นะครับเป็นตัวชุดแต่งของเรานะครับมีล้อแม็กมีชุดแต่งให้เลือกสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถที่นี่นะครับพร้อมออกไปวันเดียวคือหล่อเลยนะครับไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือใบเสร็จนะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าจะกังวลเรื่องนี้ที่สุดนะครับเรื่องของการซื้อรถนำเข้าคือใบเสร็จของที่นี่ หรือที่ไหนเต็มร้อยหรือเปล่าเราออกให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าซื้อราคาไหนเราออกให้ราคานั้นไม่มีออกอีกราคาหนึ่งลูกค้าจ่ายอีกราคาหนึ่งแบบนั้นไม่มีนะครับผมโอเคครับก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมลูกค้าท่านใดสนใจรถนำเข้านะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ และนี่ก็คือ Toyota Alphard หรือ Vellfire อย่างด้านหลังผมนี้ก็คือเป็น Vellfire นั่นเองนะฮะ หากสนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมมาทดลองขับกันได้ตามที่คุณแม็กบอกนะครับ ที่นี่ออกรถทีเดียวจบเลยสวยมีชุดแต่งครบไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะฮะ และเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน linkไปเรื่อยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินแล้วก็พาไปรีวิวรถแบบนี้นะจ๊ะ บาย
สวัสดีครับ แล้วก็ที่ผมพามาดูตอนนี้นะครับก็คือเป็น แอสเซนต์นะครับก็คือเป็นที่ตกแต่งรถนะครับของที่นี่ที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire นะครับล้อแม็กทรงที่ผมเคยบอกว่าถ้าลูกค้าเลือกเป็นตัว X นะครับแล้วอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กหรืออะไรเงี้ยครับสามารถให้ทาง Ascent ของเราเนี่ยจัดการให้ได้นับตั้งแต่วันที่ลูกค้าซื้อรถที่นี่ไปทีเดียวจนจบเลยนะครับเดี๋ยวลองชมบรรยากาศด้านในนะครับ ครับแล้วก็ทางโชว์รูมของเรานะครับก็จะมีในส่วนของตัวซ่อมซุปเปอร์คาร์นะครับก็คือใช้ชื่อว่า Elite Supercar นะครับที่นี่เราจะมีการซ่อมรถซุปเปอร์คาร์ทุกประเภททุกรุ่นทุกยี่ห้อลูกค้าหลายท่านเนี่ยที่มาดูรถเรามาดูพอร์ตรถมือหนึ่งนะครับหรือเป็น Corvette Camaro หรือเป็น Mustang หรือเป็น Alphard Vellfire ก็แล้วแต่หากลูกค้ามีรถที่เป็นรถซูเปอร์สปอร์ตนะครับที่ใช้งานอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะไปเข้าซ่อมบริการที่ไหนดีที่ Car Loft ศรีนครินทร์ของเราเนี่ยก็จะมี Elite Supercar นะครับคอยให้บริการของลูกค้าในด้านนี้โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเชิญรับชมด้านในได้เลยนะครับ